สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เอ็มจะพามาทำขนมปัง เพื่อสุขภาพกันนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวเอ็มจะโชว์ให้ดูว่าเอ็มใช้อะไรบ้าง แล้วก็ปริมาณเอ็มจะเขียนไว้ใต้วิดีโอนะคะ ว่าใช้อะไรเท่าไหร่ ขั้นแรกเรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็เป็นแป้งข้าวโอ๊ตค่ะ แล้วก็เป็นยีสต์ น้ำร้อน ไข่1ฟอง แล้วก็จะมีเกลือ1ช้อนชานะคะ มองเห็นหรือเปล่า แล้วก็จะเป็นน้ำเชื่อมแบบว่า น้ำเชื่อมแบบยังไงล่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมัน เอ็มจะใช้น้ำมันของ น้ำมันเพื่อสุขภาพเหมือนกันไปดูเอาแล้วแต่เราจะใช้ค่ะว่า น้ำมันชนิดไหนนะคะ ที่เราชอบใช้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราเอายีสต์นะคะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่ในน้ำอุ่นค่ะ พักรอไว้ก่อน แล้วขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำนะคะ แล้วเรามาเตรียมขั้นตอนถัดไปค่ะ คือเอาข้าวโอ๊ตใส่ลงไปค่ะ ในภาชนะ เสร็จแล้วเราก็เอา น้ำร้อนที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปเลย แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำมันนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้นะคะ เราจะพักเขาไว้สัก30นาทีค่ะ ครบ30นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้แป้งอเนกประสงค์
And a little bit of, just so the parchment's lighter. And this is a way that we've always used parchment.
ร่อนลงใส่ไปเลยค่ะ
Cut it a little narrower than the length.
แล้วอันนี้ก็ร่อนด้วยก็ได้นะคะ ร่อนสักหน่อยแล้วก็ ค่อยเทเศษลงไป
Narrower than the width of the parchment or whatever you cut it. I already buttered the corners, so you're not going to get anything in the corners. I'm just going to suggest a little
พอแล้วค่ะ
on your plate to hold the parchment securely in place. These will move very slowly. Dry butter with your
เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่เลยนะคะ
oil because there should be And I do some work on the
แล้วเราก็ใส่ ยีสต์ นะคะ
Way
ทุกอย่างใส่ลงไปในนี้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เขา โตเท่าตัวนะคะ ตอนนี้ก็ ฟูขึ้นเท่าตัวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เอาแป้งนวลลงไปค่ะ เดี๋ยวเราเอา เทลงเลยนะคะ เป็นอัลมอนด์ออยล์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ 45 นาทีนะคะ ทานมนะคะ ทาหน้ามันด้วยนม เบาๆนะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นขวดสเปรย์เอาก็ง่ายดีนะคะ แต่ว่าเอ็มไม่มี เดี๋ยวเราไปใส่เตาอบเลยนะคะ มาแล้วค่ะ ขนมปัง ร้อนๆจากเตา เดี๋ยวเอ็มจะเอาพักไว้สักประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะคะ แล้วเราค่อยออกมาถอดออกจากฟอร์มนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาเขาออกจากฟอร์มกันนะคะ ชมความ อร่อยเขาได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาชมกันตอนที่เขาเย็นแล้วนะคะ ก็จะเป็นยังไง นิ่มมากค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ